สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมโจนะครับ จากเพจนะครับ ก็คือ Ford โปรแรง by โจ นะครับผม ในส่วนของรถรุ่นนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ จะเป็นรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับ ว่ารถรุ่นนี้มีการอัปเกรดหรือตกแต่งอะไรกับทางลูกค้าบ้าง พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม เริ่มต้นนะครับ จะเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวทรงสูง กระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงแรปเตอร์นะครับผม มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะครับ คิ้วล้อขนาด หก นิ้ว พร้อมหมุดสีเงิน แม็กขอบ สิบหก ลายเวลส์ พร้อมยางมอนสเตอร์ เอ ที สาม สติกเกอร์ด้านข้างรถ เบ้ารองมือเปิดประตู กันสาดและราวหลังคา โรบาร์เหล็ก Hammer ชุดครอบไฟท้าย เบ้ารองมือเปิดฝาท้าย พร้อมปลายดาบ และสติกเกอร์ด้านท้าย สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการตกแต่งสไตล์นี้ ถ้าต้องการเป็นแบบไหนสไตล์ไหน สีไหนอะไรยังไง สามารถส่งมาให้ดูได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ของเพจนะครับ Ford โปรแรง by โจ ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ